ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เล่าให้ท่านฟังนะครับ ตอนที่ท่านอาจารย์ประเชิญการจโนมัย ได้ คิดค้นเรื่องของการ ทำนาแบบที่เรียกว่านาหวานน้ำตมนั้น แรกๆเนี่ยนะครับคนไม่รู้จักหรอกว่านาหวานน้ำตมเป็นยังไง ผมจำได้ว่าผมเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย้ายมาอยู่กำแพงแสนเนี่ย ก็ได้ให้นิสิต ทำโครงการไปแนะนำ ชาวบ้านว่าวิธีทำนาหวานน้ำตมนั้นทำอย่างไร นะฮะซึ่งก็ว่าโดยรายละเอียดผมก็ได้พูดมาบ้างแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้ไอ้การใช้พันธุ์ข้าวเนี่ยเป็นอุปสรรคใหญ่ในยุคหลัง คือปกติเขาใช้พันธุ์ข้าว 7-15 โลต่อไร่เมื่อแรกแนะนำออกมานะฮะ ทีนี้ชาวนาก็หว่านข้าวไปเยอะๆจนกระทั่งถึง 20 25 30 35 ไปถึง 45 กิโลกรัมต่อไร่ ผมก็ต้องรณรงค์บอกว่าการใช้พันธุ์ข้าวเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ได้มันเยอะเกินไป เยอะเกินไปแล้วมันเกิดปัญหาอะไรครับ มันเกิดปัญหาว่าพอข้าวมันขึ้นกันมันแน่นไปหมดเนี่ย มันจะทำให้อับชื้น แล้วโรคที่ชื่อว่าโรคกาบใบแห้ง มันจะระบาด นะครับแล้วตัวเชื้อมันก็ติดไปได้กับต่อสั่งข้าวด้วย พี่น้องครับเพราะฉะนั้น ผมก็พยายามรณรงค์ให้ใช้พันธุ์ข้าวให้น้อยลง นะบางคนก็บอกว่าหว่านแค่20โลมันจะไม่บางไปเหรอ ผมว่ามันจะไปบางได้ยังไงในเมื่อสมัยที่เราทำนาดำเรายังปักดำตั้งคืบต่อคืบอะนะฮะ20 คูณ 20 เซนโดยประมาณนะ เพราะฉะนั้นมันไม่บางหรอก ผมก็ถามว่าทำไมหว่านเยอะท่านก็บอกหว่านเผื่อนกเผื่อหนูเผื่อหอยเชอรี่มากิน นั่น ทีนี้ถ้าไม่กินมันก็แน่นไปหมด ผมเลยคำนวณให้ฟัง บอกเอาอย่างนี้สมมุติ ราคาข้าว นะฮะ ราคาเมล็ดพันธุ์ข้าว โลละ25 บาท นะครับ25 บาทถ้า ท่านปลูกข้าว แทนที่จะใช้15 โล ท่านหว่านไปถึง35 โล แปลว่าเกินไปไร่หนึ่ง20 โล เอา20คูณ25เลยครับ ก็เท่ากับ500นั่นหมายความว่า ท่านต้องเสียค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวไปเฉยๆไร่ละ500 บาท500 บาทท่านทำกี่ไร่10 ไร่ เอา10คูณ ก็กลายเป็น 5,000 บาทอันนี้คือการที่เราจะต้อง ประหยัดต้นทุนที่ไม่ควรจะต้องเสีย นะฮะแล้วเราไปเสียโดยใช่เหตุ นะครับ และเราก็ทำนาหวานน้ำตมกันมาเรื่อย จนกระทั่ง ต่อมา นาหวานน้ำตมเริ่มมีปัญหาครับ ปัญหาอะไรครับ ปัญหาสองอย่าง อย่างที่หนึ่ง การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเยอะเกินไปอย่างที่ผมพูดไปแล้ว ประการที่สอง เริ่ม มีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เรียกว่า ข้าวดีดข้าวเด้ง ข้าวแดงข้าวหางข้าวลาย นะครับชาวบ้านเรียกอีดีดอีเด้ง หมายความว่ามันจะล่วงก่อนที่ข้าวของเราจะ ออกรวงเก็บเกี่ยว เป็นข้าววัชพืช ซึ่งเรื่องนี้ เราก็ ต้องรณรงค์กันบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ เรากลับมาปลูกข้าวแบบนาดำได้ไหม เพราะว่าการดำนาเดี๋ยวนี้ เราก็สามารถที่จะใช้ รถดำนา มาปักดำเหมือนเมื่อ2 วันที่แล้วนี่ มีทีมงานผมไปบอกโอ้นาข้าวนานี้ทำไมเขาดำได้ตรงเป๊ะแบบนี้ ผมบอกเขาใช้รถ นะครับ เหตุที่ต้องย้อนกลับมาทำนาดำเพื่อที่จะต้อง สามารถที่จะกำจัด ข้าววัชพืชมันขึ้นมาแทรกเราก็ไปถอน ในระหว่างแถวเพราะระหว่างแถวเราไม่ได้ปลูกใช่ไหมครับเราก็ถอนมันออกมา แต่ความจริง ข้าวดีดข้าวเด้ง หรือข้าววัชพืชนั้นมันก็เกิดจากข้าวป่า มาผสมกับข้าวปลูก นะครับ และมันก็เลยเป็นข้าวที่มีปัญหามาแย่งอาหารข้าวที่เราปลูก นะครับซึ่งการเตรียมดินก็จะต้องเตรียมให้ดีอาจจะต้องไถแล้วก็ล่อให้ข้าวเหล่านี้มันขึ้นมาแล้วเราก็ไถกลบ หมกกลับลงไปใหม่นะฮะหรือว่าจะมีการฉีดพ่นสารกำจัดก็แล้วแต่แต่ถ้าปลูกแล้วมันขึ้นมาอีก ไอ้พวกนี้ข้าวมันจะต้นสูงกว่าข้าวทั่วไปเราก็อาจจะต้องเอาสารกำจัดวัชพืชนะฮะจุ่มแล้วก็ลูดเพื่อที่จะให้โดน ปลายใบข้าว ที่เป็นข้าววัชพืชแต่อย่าให้โดนใบข้าวปกตินะถ้าโดนใบข้าวปกติอันนั้นมันก็จะเสียไปด้วย นะครับอันนี้ก็ เราก็บอกว่ามารณรงค์เรื่องทำนาดำทีนี้ในตอนหลังๆเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ยินคำว่า ทำนาโยน นะ คือเตรียมดินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอาข้าวกล้าเนี่ยไปโยน นะครับไม่ได้ไปปักดำนะไปโยน ถามว่าทำไม อันนั้น มันก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เราพยายามให้พี่น้องชาวนาเนี่ยใช้พันธุ์ข้าวให้มันน้อยลง ตัวอย่างเช่น เราใช้ข้าวในนาหว่านน้ำตม7กิโลกรัมต่อไร่ นาดำเราใช้ประมาณ5กิโลกรัมต่อไร่ เพราะฉะนั้นนาโยนก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณใกล้เคียงกัน นะครับ ทีนี้ที่มันโยนเพราะในตอนหลังเนี่ย มีภาคเอกชน นะผลิต กล้าข้าว โดยเขาเพาะ กล้าข้าวเนี่ยในถาด นะครับข้าวมันก็เป็นถาดถาดถาดเราก็ต้องหิ้วถาดแล้วก็ไปโยน การเตรียมดินนั้นจะต้องเตรียมดิน แล้วก็ดินนั้นจะต้อง กล้าคือเทือกเนี่ยต้องไม่แห้งเกิน นะฮะแต่ก็ไม่ใช่น้ำเยอะเกินไปน้ำมากสุดก็แค่น้ำท่วมหลังปู แล้วเวลาโยน ก็ต้องโยนให้สูงเพื่อว่ามันจะได้ตกลงมาแล้ว สามารถที่จะ ปักลงไปในดิน นะครับอ้าวทีนี้พอคนโยนมันเหนื่อยนี่มันต้องหอบหิ้วข้าวเป็นถาดไปโยนโยนหมดมาเดินกลับมาถาดเอาหิ้วไป ทางเกษตรก็คิด รถคีบ ต้นข้าวแล้วก็จับโยนจับโยนแต่อันนี้ราคารถมันแพงแล้วก็ในภาคปฏิบัตินั้น ก็ ไม่มีใครใช้กัน ในตอนหลังนี้ เราก็เริ่มกลับมาทำนาหว่าน กันอีก นะครับแต่ว่า นาหว่านสมัยก่อนเราก็ใช้คน หว่าน ต้นข้าวไป ใช่ไหมครับมายุคต่อมา เราก็เริ่มไม่ทำอย่างนั้น เราก็เริ่มใส่หม้อเครื่อง ฉีดยาเนี่ยนะแล้วเราก็เอาคนเนี่ยเดิน แล้วก็ไปฉีดพ่นให้เมล็ดข้าวเป็นการหว่าน ล่าสุดเดี๋ยวนี้ มีบางคนบอกว่า ใช้โดรน ซึ่งในสงครามรัสเซียยูเครนนั้นโอ้เขารบกันด้วยโดรนเพราะว่าไม่เปลืองกำลังพล โดรนเพื่อการเกษตรก็มีความ จำเป็นมากขึ้นแต่นั่นหมายความว่า ก็ควรจะเป็นแปลงนาใหญ่ๆ ก็อาจจะมีคนแต่เดี๋ยวนี้การทำนาในยุคปัจจุบันก็เปลี่ยนรูปโฉมไป คือเราเรียกว่าชาวนามือถือ พอถึงเวลาเตรียมดินก็เรียก แผนก รถไถ มาเตรียมดินไถกลบตีครุบ นะฮะ รอปล่อยให้มัน ย่อยสลาย เสร็จแล้วถึงเวลาเราก็จ้างคนมาหว่าน นะครับจ้างคนหว่านเสร็จสับเรียบร้อย ถึงเวลาก็อ้าวหาคนมา ฉีด ตอนเตรียมดินก่อนฉีดยาคุมก่อนแล้วก็หว่านจ้างคนมาใส่ปุ๋ยถึงเวลาใกล้เก็บเกี่ยวเราก็ โทรเรียกรถมาเก็บเกี่ยว เรียกว่าชาวนามือถือคือไม่ต้องลงมือปฏิบัติเองเหมือนเมื่อสมัยก่อนนะฮะเหมือนเพลงที่เขาร้อง นะฮะ ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่ตื่นเถิดคนดีอย่ามัวนิทราพี่แบกกันไทย ออกไปท้องไร่ท้องนา เนี่ยแล้วก็ให้เธอหุงข้าวคอยท่าเดี๋ยวกลับมาจะได้กินอะไรก็ว่าไป อันนั้นเป็นการทำนาแบบโบราณมากนะครับยุคนี้ทันสมัย มากขึ้นและเราจะได้คุยกันเรื่องข้าวกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร